ส่องจุดแข็งจุดอ่อน เยอรมนีก่อนปะทะ วอลเลย์บอลหญิงไทย ศึกคัดโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ส่องจุดแข็งจุดอ่อน เยอรมนีก่อนปะทะ วอลเลย์บอลหญิงไทย ในศึกวอลเลย์บอลโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือก วันที่ สิบห้า กย ความเคลื่อนไหวก่อนการแข่งขันวอลเลย์บอลโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งทีมชาติไทย อันดับ สิบสี่ ของโลกมีโปรแกรมพบทีมชาติเยอรมนีอันดับ สิบสอง ของโลกในวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ตามเวลาประเทศไทย สำหรับวอลเลย์บอลหญิงไทยและเยอรมนีเคยเจอกันมาแล้วทั้งหมด สิบห้า ครั้งเป็นสาวเมืองเบียร์ที่เอาชนะไปได้ สิบ ครั้งแพ้ ห้า ครั้งโดยครั้งล่าสุดที่พบกันไทยพ่ายเยอรมนีไปแบบสุดมัน หนึ่งถึงสาม เซต สองศูนย์สองห้า หนึ่งสามสองห้า สองห้าหนึ่งเก้า และ ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า และนี่คือจุดแข็งและจุดอ่อนของเยอรมนีที่เกิดขึ้นในเกมดังกล่าว จุดแข็งทีมชาติเยอรมนี เกมรุกจากผู้เล่นตำแหน่งบอลเร็ว เกมดังกล่าว top score คือคามิลล่าไวเซล บอลเร็วเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เซนติเมตร รองลงมาคือฮันนาออตมันตามมาด้วยมารีเชลเซนซึ่งสองในสามคนนี้คือผู้เล่นตำแหน่ง middle block ที่ใช้ส่วนสูงทำแต้มได้เป็นกอบเป็นกำ การบล็อก เกมนั้นเยอรมนีจับบล็อกไทยได้อยู่หมัดโดยทั้งทีมบล็อกได้สูงถึง สิบสาม คะแนนขณะที่ไทยทำได้รวมกันเพียง เจ็ด คะแนน เกมเสิร์ฟ เยอรมนีมีผู้เล่นที่เสิร์ฟได้ดีหลายคนอาทิคามิลล่าไวเซล ฮันนาออตมัน และเปียเคสเนอร์เซตเตอร์มือฉมังของทีม ซึ่งทั้ง สาม คนนี้คือ top หก เสิร์ฟยอดเยี่ยมในศึก VNL สองพันยี่สิบสาม จุดอ่อนของเยอรมนี ไม่มีฮันนาออตมันหัวเสาตัวเก่งของทีม ออตมันได้รับบาดเจ็บที่เข่าขณะลุยศึกชิงแชมป์ยุโรป สองพันยี่สิบสาม และหายไม่ทันก่อนคัดโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ การไม่มีเธอทำให้ทีมเสียหายพอสมควรทั้งด้านการเสิร์ฟและการทำแต้มจากหัวเสาแม้จะเรียกตัวคิมเบอร์รี่เดรฟนี่ออกกลับมาเล่นทีมชาติ แต่ก็ต้องลุ้นว่าเธอจะเข้ากับทีมได้มากน้อยแค่ไหน